แล้วนะ แกะแล้วนะ สวัสดีค่ะ คือเราอะซื้อของเล่นมา ลาบูบูคือมันไม่มีขายแยกเวอร์ชันสามอย่างเดียวอะมันมีขายแบบคู่เราก็เลยเลือกคู่แบบเวอร์ชันหนึ่งกับเวอร์ชันสามมา เพราะเวอร์ชันหนึ่งเราก็เคยซื้อเนาะ แล้วเราก็ขายทิ้ง ซึ่งเราก็ไม่คิดจะซื้อใหม่ แต่กลายเป็นว่าเราก็หลงเสน่ห์ของลาบูบูอะเราก็เลยแบบซื้อมาใหม่ ครั้งนี้ก็ซื้อมาเวอร์ชันหนึ่งเวอร์ชันสามแล้วก็ซื้อกรอบมาด้วย แต่กรอบอะเห็นบอกว่าลาบูบูของเวอร์ชันหนึ่งกับเวอร์ชันสามใช้กรอบรุ่นเดียวกันได้ เราก็เลยซื้อมาสองอันเลยนะคะ เดี๋ยวจะเอามาใส่แล้วก็แกะใส่แล้วก็เอาไปตั้งโชว์ในตู้โชว์กันนะคะ เดี๋ยวเป็นยังไงไปดูกันเลย เดี๋ยวมาเริ่มแกะก่อน เริ่มแกะที่เวอร์ชันหนึ่งก่อนดีกว่า เวอร์ชันหนึ่งอะเอาจริงๆเราชอบทุกตัวนะ แต่เราไม่ชอบสีอ่อนเราไม่อยากได้สีเนี้ย เราไม่อยากได้สีอ่อนอะแต่ secret เราชอบมากเลย แต่สีอะไรก็ได้แต่ไม่เอาสีขาว ไม่เอาสีแบบน้ำตาลอ่อนอะเพราะเราคงไม่มีตังค์มาซื้อเสื้อผ้าแต่งเพิ่มอยู่แล้ว เราก็ขอสีที่แบบว่า เอามาแกะกันดีกว่า เดี๋ยวเริ่มแกะ แกะยากว่ะ เราหาคัตเตอร์ไม่เจอเราใช้ปากในการแกะดีกว่า นี่กรีดตรงนี้เลย สีไม่เอาสีอ่อนสีสี นี่แล้ว เดี๋ยวมาลองดูกันย่า เราจะไม่ดูสี เราจะไม่ดูสี เอาสีอะไรดี สีอะไรดี แกะแล้วนะ แกะแล้วนะยายา อ่ะ เออ สี สี สีเทา เฮ้ยเฮ้ยน่ารักอะลาบูบู นายน่ารักเหมือนเดิมเลย เราชอบนาย ชอบที่